สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับ มื้อนี้คือเก่าเช่นเคยครับ นำสินค้าดีๆ มาฝากพี่น้องเกษตรกรชาวไทยนะครับ มื้อนี้บ่าวหัวหยองก็ได้นำนะครับ รถเกี่ยวข้าววางลายสามารถปรับต่ำสูงได้นะครับ เข้ามาให้พี่น้องเกษตรกรตามที่พี่น้องเกษตรกรสอบถามเข้ามาเยอะๆ นะครับ บ่าวหัวหยองได้มาหนึ่งคันนะครับ มื้อนี้นะครับ สำหรับรถเกี่ยวข้าววางลายนะครับ สามารถปรับต่ำสูงได้นะครับ ปรับสูงสุดได้ 50 เซนนะฮะ ต่ำสุดได้ 10 เซนนะครับผม รถคันนี้มาคันเดียวพี่น้อง มาคันเดียว ท่านใดมาก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับ เกษตรกรท่านไหนที่ถามหา โทรมาสอบถามบ่าวหัวหยองดูๆ นะครับ ตอนนี้ต้องรีบแล้วครับ ผมมีคันเดียวให้นะครับ สำหรับปรับต่ำสูงได้นะครับ อีกเดือนหนึ่งของกะสิเข้าประมาณเดือนสิงหานะครับ บ่รู้ว่าสิได้รถรุ่นนี้มาบ่นะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมได้มาอยู่คันหนึ่งนะครับ ท่านไหนที่กำลังมองหาอยู่อยากจะฟ้าวมาเอาก่อนนะครับ เอาไปไว้ก่อนนะครับ ปีที่แล้วที่โทรมาหาบ่าวหัวหยองนะครับ โทรมาแล้วของบ่มีให้นะครับ ปีนี้นี่ฟ้าวมาเอานะครับ ฟ้าวมาเอาก่อนไผเลยครับ รถคันนี้ราคาเหมือนเดิมนะครับ 49,500 บาทนะครับ 49,500 บาทนะครับ บอกได้เลย ฤดูกาลนี้ฟ้าวเข้ามาเอาก่อนนะครับ ถ้ามาตอนที่ว่าของหมดแล้วนะครับ ผมบอกได้เลย ผมบ่มีสิทธิ์หาให้ได้เลย เพราะนะครับ ท่านไหนสนใจทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ 0933590908 นะครับ หรือจะแอดไลน์บ่าวหัวหยองได้นะฮะ 0874387589 นะครับ สำหรับรถเกี่ยวข้าววางลายวันนี้นะครับ แล้วตอนนี้นะครับผมก็ยังมีอยู่ หัวเกี่ยวข้าวติดรถไถเดินตามนะครับ มีอยู่หนึ่งหัวเป็นรถมือสอง เป็นหัวมือสองนะครับ ท่านไหนอยากจะเข้ามาเบิ่งก็รีบเข้ามานะครับ ตอนนี้ผมบอกได้เลยว่าในช่วงเวลานี้นะครับ ต้องเตรียมการไว้นะครับ ถ้าบ่เตรียมการในช่วงนี้นะครับ มาหาช่วงเกี่ยวข้าวนะครับ ข้าวล่มแล้วนะครับ รถพวกนี้บ่สามารถเกี่ยวข้าวล่มได้นะครับ เราต้องเกี่ยวข้าวในช่วงข้าวเหลืองกล้วยนะครับ รถเกี่ยวพวกนี้ยังสิเกี่ยวได้นะครับ รถเกี่ยวตัวนี้นะครับ สามารถเกี่ยวข้าวได้สูงสุดนะครับ เมตร 20 นะครับ ถ้าเลยเมตร 20 ขึ้นไปนะครับ เฮาสิได้ฟางหลายนะครับ ก็ตามที่บ่าวหัวหยองเคยอธิบายไปก่อนหน้านี้นะครับ ท่านไหนที่กำลังมองหาอยู่รีบเลยนะครับ รีบเลย ผมบอกได้เลยว่าตอนนี้ผมได้มาอยู่คันเดียว มาก่อนมีสิทธิ์ก่อน ฟ้าวทักเข้ามา แอดไลน์เข้ามานะครับ 0933590908 นะครับ หรืออยากจะคุยกับบ่าวหัวหยอง อยากจะฟังรายละเอียดกับบ่าวหัวหยองได้ สอบถามนะครับ วิธีการใช้งาน วิธีการเก็บเกี่ยว วิธีการมัดนะ ทักมาหาบ่าวหัวหยองได้ แอดไลน์มาหาบ่าวหัวหยองโดยตรงได้เลย 0874387589 เอาเป็นว่ามื้อนี้บ่าวหัวหยองขอฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามทีมงานพัศกรอุดรธานี มื้อนี้บ่าวหัวหยองขอลาก่อน สวัสดีครับ